สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่านะครับผม ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่นะครับ วัดทุ่งสว่างท่านผู้ชมนะครับผม ช่วงค่ำช่วงแลงแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ไปหลายที่หลายหม่องนะครับผม ก็จะเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ลงให้ท่านผู้ชมแล้วครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ชุดบนลงให้แล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นมั่นใจนะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับผม ก็หายไปโดนนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ วันนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ จะลงชุดล่างให้นะครับ จะลงชุดล่างให้ FC แล้วก็จะย้ำให้นำนะครับท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ก็จะไปพ้อกันอยู่พุ้นนะครับ อยู่บ้านนะครับเนาะ นะครับ เอา มื้อนี้เดินทางมาแล้วพี่น้อง จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มาขอพรขอโชคเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจดีย์องค์ปู่ดำพี่น้องนะครับ เจดีย์องค์ปู่ดำนะครับ บ่าวเฒ่าถ้าได้เดินทางมาก็จะมาขอพรขอโชคนำปู่ ก็ถือว่าได้โชคอยู่พี่น้องนะครับ เจดีย์องค์ปู่ดำนะครับ แต่ก่อนก็จะมีแต่องค์ปู่ดำอยู่ในเจดีย์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มีห้าองค์ท่านผู้ชมนะครับ มีห้าองค์นะครับ มาแล้วก็เข้าไปขอพรขอโชคก่อนพี่น้อง จังเดินทางกลับนะครับเนาะ ก็จะพาแวะตลาดคือเก่าท่านผู้ชม พาแวะซื้อกับข้าวไปฝากพี่สาวยายจอยนะครับ แล้วก็ไปฝากเจลอตเตอรี่นำท่านผู้ชม จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งนำนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ชุดบนให้มาแล้วพี่น้องนะครับ งวดนี้เพิ่นมั่นใจนะครับ ชุดบนลงให้ FC แล้วนะครับ วันนี้ชุดล่างนะครับ ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะย้ำให้นำนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ เอาเข้าไปขอพรขอโชคนำปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ร่มรื่นพี่น้องนะครับ ช่วงค่ำช่วงแลงมากพี่น้อง ลมวีวี ลมวอยๆ นะครับ เดินทางมาขอพรขอโชคได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ตำบลทุ่งฝนนะครับ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากับเขามากราบปู่แล้วล่ะพี่น้องนะครับ ก็จะพา FC พาท่านผู้ชมมาขอพรขอโชคนำปู่นะครับ อันหน้าก็จะมีองค์ปู่ดำนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ สามองค์นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ด้านข้างอีกหนึ่งองค์นะครับ ด้านนี้อีกหนึ่งองค์พี่น้อง เป็นเจดีย์ห้าองค์นะครับ ยกมือสาธุได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้บ่าวเฒ่าและญาติพี่น้องสุขุสุคน FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไปนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อปู่เด้อนะครับ ให้ได้โชคงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ สุขใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลานนะครับ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ สามตัวสองตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อนะครับ สาธุ บ่าวเฒ่าเขามากราบปู่แล้วล่ะท่านผู้ชมนะครับ กะพาเอฟซีนะครับ เขามาไหว้มาขอพรโชคปู่นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางพี่น้องนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม ก็จะพาแวะตลาดก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็จะพาแวะตลาดก่อน ครับ พาแวะซื้อกับข้าวก่อนท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผม พามาแวะตลาดก่อนท่านผู้ชมนะครับ ก่อนกลับเข้าไปบ้านนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครท่านผู้ชม แวะหากับข้าวก่อนท่านผู้ชมนะครับผม ทั้งนี้ก็เป็นผลไม้นะครับ กล้วยนะครับ หมากทัน หมากทันบ่นี่แม่ค้า
จ้า
นะ หมากทันพุทราพี่น้อง อันนี้ก็ไอ้นะผมหมากสีดานะครับผม ไปย่างเลาะหาแนวกินก่อนท่านผู้ชม ผักกะหลายท่านผู้ชม ถั่วนะครับ อุ้ย กล้วย กล้วยถุงละ 20 ท่านผู้ชม กล้วย เอาเลาะหากับข้าวก่อนพี่น้องนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มะขามหวานก็มีแล้วท่านผู้ชม มะขามหวาน องุ่นนะครับ ป่าเห็ดทั้งนี้เห็ดวายแล้ว ป่าเห็ด เห็ดบ่มีแล้ว หมกหยังครับนี่ หมกหนูพี่น้อง หมกหนู อันนี้ก็ผัก
ผักกาดจ้อน
ผักกาดจ้อน หมกหนูพี่น้อง อันนี้กอยบ่นี่
แม่น หนึ่งกอย
หนึ่งกอยพี่น้อง เอาหนึ่งกอยไปฝากพี่สาวก่อนนะครับผม หนึ่งกอย ขั่วบักบกก็มี พี่น้อง บักบกก็มี
บัก 20 บาท
บักบกบ่
10 บาท ขั่วแล้ว อันนี้บ่ทันขั่ว
อันนี้ทันได้ขั่วบ่
บ่
เอา อันนี้ขั่วแล้ว
แม่น
จานละ 10 บาท
แม่น
เอาพี่น้องเอาไปฝากพี่สาวกันนี่ เดี๋ยวจึงจะซื้อกับข้าวบักบก บักบก เอาขั่วแล้ว เอาแม่ค้าอุดหนุนซอยแม่ค้า อันนี้เผือกก็มี จานละ 10 เป็นไหมครับผม จ้า สองจานไปฝากพี่สาว เดี๋ยวผมมาเอาเด้อ
จ้า
ใส่ถุงไว้ก่อนครับนี่
เดี๋ยวมา บ่าวเฒ่า
ผักกระเดาก็มีละบ่แม่
เออ มีละเด้
ขึ้นมาตะนาบ่หรือมาตะไส
มาตะนา
มาตะนาติคุณยาย
จ้า
คุณยายว่าผักกระเดากำจักบาทคุณยาย
กำ 10 บาท
กำละ 10 กระเดาขมหรือกระเดาหวาน
กะว่าขมนั่นล่ะ
ขมเนาะ เอาสาม เอาสามเลย กำละ 10 บาท เดี๋ยวมาเอาเด้อคุณยายเด้อ
จ้า จ้า
นะครับ ไปกินกับป่น กินกับลาบ ท่านผู้ชมนี่
มันเหลือเท่านี้
นะครับ ผักสะเดามีแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อันนี้ก็ข้าวเหนียวปิ้งข้าวจี่พี่น้อง
จ้า
เมื่อวานก็มาอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นนั่นละ ยายอ้วนบ่อยู่พี่น้อง มีแต่ยายจอย วานก็ไปเอาไปให้ยายจอยแล้ว
เอามาคุยได้เลยนะ 50
มื้อนี้มาไวแน่ ยังเหลือเนาะแม่ค้าเนาะ
เหลืออยู่จ้า
ครับ ทางนี้กี่โปมมาออกหลายเท่าล่ะ หมากบกก็หลายหลายพี่น้อง ทางนี้กี่โปมพี่น้อง กี่โปม
บาท 50 บาท
เอาท่านผู้ชมไปพ้อกันอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเลาะหากับข้าวก่อน ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม กลับมาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ ประมาณเวลา 5 โมงเย็นนะครับผม 5 โมงบ้านเฮานะครับ ก็จะมืดเร็วแน่นะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ งวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจจึงส่งมาให้นะครับ ชุดบนลงให้แล้วนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อันนี้ชุดล่างนะครับ เด่นล่าง 9 กับ 6 นะครับ 90 93 95 นะครับ เน้นหลัก 9 ท่านผู้ชมนะครับ 90 93 95 นะครับผม เน้นคักๆคือ 90 กับ 93 นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมักชุดรอง 60 63 65 นะ เพิ่นเด่น 9 กับ 6 เน้นคักๆคือ 9 นะครับ 10 ล่าง 9 กับ 6 หน่วยล่าง 0 3 5 เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะ เพราะว่าเพิ่นกะหายไปโดนอยู่นะครับ งวดนี้ส่งมาให้ เพิ่นว่ามั่นใจจึงส่งมาให้นะครับ อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับ 09 นะ เอ้ย 90 ท่านผู้ชม 90 93 95 นะครับ เน้นหลัก 9 60 63 65 เป็นชุดรองนะครับ เอา บ่าวเฒ่าจะย้ำชุดบนให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดบนนะครับ ชุดบนแคปหน้าจอไว้นำพี่น้องนะครับ ย้ำชุดบนให้นำนะครับ เด่นบน 6 กับ 3 หลักร้อย 7 กับ 5 พี่น้อง เพิ่นเน้นหลัก 6 นะครับ 66 67 69 เน้นตัวเก่า 69 ท่านผู้ชม กับ 66 เน้นหลัก 6 หลัก 3 36 37 39 อันนี้ชุดบนพี่น้องนะครับ หลักร้อยเพิ่นเด่นที่ 7 นะครับ ผู้ใดมักหาจับใส่นะครับ เพิ่นจับตัวเน้นให้กับ 766 767 769 เป็นชุดเน้นนะครับ 736 737 739 เป็นชุดรอง ผู้ใดมักหลักร้อยหาก็จับใส่ 566 567 569 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ชุด 3 ตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือหาเฮาได้โชครางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอหน้าผม เอา มื้อนี้ก็ได้กับข้าวมาฝากพี่สาวเก่ายายจอย อยู่บ่ ทางไหนล่ะ กูนะ เห็นแต่คนป่วยพี่เขย เอาเดี๋ยวจะบอกไอ้ยายจอยให้พี่ เดี๋ยวจะบอกเอาสวัสดียายจอย
ดีค่ะ
อ่ะนี่พี่น้องดาวเรืองยายจอยให้พี่ ไอ้ของยายจอยไอ้ลื้อแล้วเป็นบ่
แล้ว
แต่ว่านี่เอาไว้ก่อนเด้อ
อันนี้มันยังดอกงามอยู่
ยังงามอยู่
อยู่นี่
หาเพิ่นอยากเก็บไปใส่ลอยกระทงพี่น้อง
แต่ว่าเหยียบบ่ออก
แต่ว่าตัวแห้งก็มีพี่น้อง แต่ว่าตัวอื่นมันกำลังงามอยู่ก็เลยบอกพี่สาวว่า หาลอยกระทง หาเพิ่นผู้ใดมาขอ ให้เพิ่นเด็ดเอาเลย ว่าสิเด็ดเอาเลย นี่พี่น้อง มันก็ตัวงามก็มีอยู่ นี่นะครับ แล้วก็จังลื้อ ยายจอยวางมื้อใดก็จังลื้อ
ว่าผมสั่งมื้อใดพุ่นล่ะ
แต่ว่าให้เพิ่นหาเพิ่นอยากเอาไปใส่กระทงพี่น้อง
ลอยกระทงแล้วกัน
ลอยกระทงแล้วกัน เอาไป ได้กับข้าวมาฝากอยู่ ได้กับข้าวมาฝาก มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้หมูมาให้เจแล้วเฮ็ดน้ำตกหมู เป็นหมูติดมัน เนื้อหมูติดมัน กับซื้อมาฝากพี่สาวนำ อันนี้ให้พี่สาวชุดหนึ่ง เอานี่ของมักเจ้า กอย
กอย
อันนี้บักบอ <laughs> ไอ้บักบกขั่วพี่น้อง
โอ้ แต่มันดีด้วย
ซอยไหมค่ะ เอาลองไอ้กินให้เอฟซีเพิ่งดู ใส่เพิ่งดู
กอย
มื้อคืนโทรกับเจ๊อ้วนอยู่
เจ๊อ้วนเราอยู่ ผมโทรมาหาอยู่
อ้วนนะ กินข้าวแซ่บหลายยายอ้วน อ้วน เอานี่ อันนี้บ่แม่นเอาบ่นี่ อันนี้บ่แม่นปลาหมึกแห้งเด้อนี่
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นว่าขี้ยาง ยายจอยเอาไปอัดดังไฟบ่
จักถุงอยู่ล่ะ
เอา นี่พี่น้องบ่แม่นปลาหมึกแห้งเด้
บ้านปลาหมึกแห้ง
เป็นขี้ยางพี่น้อง
ไฟบ้านปลาหมึกแห้งบ่
บ้านเฮาเอาไว้ออยไฟพี่น้องนะ ผู้ใดใส่เตาถ่านก็เอาขี้ยางออยไฟ เอา
เอ้ยว่าปลาหมึกแห้ง
นี่เทลง อันนี้เป็นกอยของมักเพิ่น อันนี้บ่เป็นปลาหมึกแห้งเด้อพี่น้อง บ่แม่นหนวดปลาหมึกแห้งเด้ ขี้ยาง เอากินจักหน่อย ผู้ใดก็ว่ายายจอยกินเป็นตาแซ่บ กอยพี่น้อง กอยนี่เขาเจ้าก็จะใส่ฟักทองเนาะ ฟักทองแล้วก็มีมะพร้าวจักหน่อย
จักหน่อย เอ้า ข้าวใส่แล้วล่ะ
มีบ่หรือบ่มีบ่ บ่มีก็บ่เป็นหยัง
มี
เขาเจ้าก็ใส่ฟักทอง เอาซิมจากไหนให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งดู ใส่ละ นี่พี่น้อง
ไม่มีเลย มีแต่กอย
อุ้ย กินฮอดยายอ้วนเนาะ ยายน้ำตาร่วงแล้ว ยายน้ำตาร่วงแล้วไปหน้าบ่
ไข่
เนาะ ไข่เต้ ไข่ เราบ่สบาย เอ้า ไก่เรามาเอาเราบ่ โคมไก่ ให้เราเราบ่
บ่ เราบ่เอา
เราบ่เอาบ่ เอาบ่เป็นหยัง เอานี่ ผัก เอาแบ่งเอา แต่ต้นหอม ต้นหอมผักชีแบ่งเอา
นั่งอยู่ล่ะ
มีอยู่บ่
หลายอยู่
หลายอยู่ แล้วก็สะเดาเอาบ่ เอาไปกินจัก เอากินบ่ มีคนกินบ่ บ่กิน คันเอาไป เอาไปจักมัด สะเดา
โอ้ย
สะเดา
หวานบ่นี่
ลวกจักหน่อย
หวานบ่นี่
ลวกจักหน่อย เอ้า
กำเดียวละ กำเดียว
กำเดียว
กำเดียว กำใหญ่เด้อ
กำใหญ่บ่
พูดน่ะ พูดน่ะ
เอาเจ้ากำนี่
สันเอา
เอา อันนี้ใส่ไปผม เอา พี่น้องสะเดา บ่าวเฒ่ามักสะเดาขม แตงเอาบ่
แตง เอาแตง
แตง เอา แตงแบ่งเอา ท่านผู้ชม แบ่งกัน ได้หยังก็กินนำกันแหละพี่น้อง <laughs> เอาแดดส่องแล้วท่านผู้ชม
ส่องแล้ว
แดดค่อยแล้ว
ค่อยแล้ว
ไปบาดเนี่ย
ไปไป
อันนี้ละ ไว้นี่ละ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปให้เจ๊ลอตเตอรี่ เอา จับ หยิบไปนะคุณนะ เออ นี่ละ บ่าวเฒ่าได้หมู เนื้อหมูติดมันมาทำน้ำตก ไปท่านผู้ชม ยายจอยก็จะเข้าบ้าน เราไปกินต่ออยู่บ้าน คนป่วยไข้แน่บ่ล่ะพี่เขย ไข้แน่อยู่ เอาท่านผู้ชมนะครับ ค่ำละละพี่น้องบ้านเฮานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ให้โชคให้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ